ก็ขอแค่โอกาสได้ดูแล บอกแค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร แต่ก็อยากให้เจ้าหูไว้เด้อมันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่อายทำไป จุดหมายคือเจ้า เสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยเด้อสุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้นเจ็บกี่ครั้งก็ยังยืนยันทุกสิ่งที่ทำมันแปลว่ารัก
เป็นยังไงครับหญิงลีครับ
คือ feel เหมือนดู entertain อะนะคะ
อ่าฮะ
ถ้าอยู่หน้าเวทีต้องได้รับทิปแล้วค่ะ เพราะว่าดูทำให้คนดูมีความรู้สึกดีแล้วก็เหมือนเพลินไปด้วยนะคะ เวลาฟังน้องร้องเพลงแล้วก็เสียงดีนะคะแล้วก็ยิ้มดีทำให้เรา
อืม อ่า
happy
เอ้ย
แล้วก็หล่อดี
เอ้ย
โอเคเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เป็นไงครับพี่ไทยครับ
อาร์มกับเพลงมันแปลว่ารักเพลงนี้จะออก ballad rock หน่อยๆใช่ไหมครับ กับน้ำเสียงของอาร์มจริงๆเสียงมันไปได้นะ แต่เพลงนี้พี่ว่า มันเหมือนกับมัน สัดส่วนมันไม่เข้าปากเราเท่าไหร่เพราะวลีแรกของทั้ง A1 A2 อ่ะมันดูไม่นิ่ง มันดู control ไม่อยู่แล้วมันเพี้ยนหน่อยๆแล้ว ยิ่ง hook เนี่ยพี่ไทยอยากได้น้ำหนักมากกว่านี้ มันดูย้วยไปหน่อย ถ้าเรามีน้ำหนักหรือ attack หรือสั้นยาวหรือที่มีพลังมากกว่านี้มันก็เพลงจะดูกระชับมากกว่านี้ นะครับ ลองไปทำการบ้านดู แล้วเดี๋ยวรอตัดสินครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เชิญพี่แอนครับ
ก็สำหรับเพลงนี้อันก็มองว่าอาร์มเขาเสียงดีนะแล้วรู้สึกว่าร้องเพลงนี้เหมือนมันสว่างขึ้นอ่ะเหมือนเขาใส่อารมณ์มากขึ้นแล้วก็ดูแบบดูเต็มที่ดีกับเพลงนี้เหมือนได้เห็นอะไรในตัวอาร์มมากขึ้นนะคะแล้วก็อารมณ์เพลงก็ดีก็มีนิดนึงว่ามันกำลังมันอยู่เลย <laughs> อาจจะมีนิดนึงอาจจะแบบเหมือนจะเข้าเร็วไปหรือไงเนี่ยนิดนึงเท่านั้นเองที่เหลือก็ดูทุกอย่างลงตัวดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ เชิญคุณสลาครับ
น้องอาร์มกับเพลงนี้เนี่ยมีทั้งเรื่องที่ดีน่าพอใจแล้วก็ มีบางเรื่องที่ต้องยอมรับ เรื่องน่าพอใจก็คือรู้สึกว่านี่คือเพลงแรกที่ครูรู้สึกว่าการออกเสียงได้อยู่ในจุดที่ อยากได้ยิน คือหมายถึงแรงความน้ำหนักของเสียงอะไรต่างๆมันอยู่ในเกณฑ์ที่ ให้มันได้อย่างนี้หน่อย รู้สึกอย่างนั้นนะ ส่วนเรื่องที่ต้องยอมรับก็คือว่าเหมือนว่าอาร์มไม่เคยออกเสียงหนักแบบนี้ และมันทำให้เกิดอาการขรุขระ ในแต่ละคำซึ่งน่าจะง่ายแต่ก็ดูเหมือนมันยาก มันมีสั่นมันมีแกว่ง ซึ่งถ้าเทียบกับเพลงอื่นมันจะไม่แกว่งเยอะแบบเพลงนี้ มันก็เลยต้องยอมรับว่าพอเราไม่คุ้นชินกับการออกเสียงแบบนี้มันจะเจอปัญหาอยู่บ้าง ส่วน เรื่องต่อมาก็เห็นด้วยกับพี่ไทยที่ดูเหมือนว่านั่นแหละด้วยความพะวงมันทำให้สัดส่วนบางอย่างมันเคลื่อนไป นะครับแต่โดยรวมถือว่าดีลูก แม้ตอนท้ายจะหลวมตัว <laughs> ทะเลอะทะล่าไปโดนหมัดตัวเองหน่อยไม่ใช่โดนหมัดคนอื่นนะโดนหมัดตัวเองแต่ก็ตั้งสติได้แล้วก็สวมรอยเข้าไปถูกก็ภาพรวมประมาณนี้เราเปรียบเทียบครับ